ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมทริปกับพี่ติ่งนะครับที่เป็นเรียกว่าเป็นกูรูด้านรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับซึ่งปกติแกก็จะรีวิว
ครับ
รถไฟฟ้าในจีนบ้างในไทยบ้างนี่ครับก็คือจะได้จับรถไฟฟ้ามากกว่าพวกเรานะครับ ก็เอางี้แล้วกันผมอยากจะให้พี่ติ่งแนะนำวิธีการขับรถไฟฟ้าให้ประหยัด เรียกว่าประหยัดกว่าคนทั่วๆไปในแบบที่มีเทคนิคนะครับเอาทางเรียบก่อนนะครับแล้วตามด้วยทางแบบทางลาดทางชันนะครับ
อ๋อครับก็คร่าวๆนะฮะข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ณปัจจุบันนะครับเวลาที่เรา ลดความเร็วเนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ในการ ปั่นไฟกลับเข้าไปในแบตถ้าพูดภาษาง่ายๆนะครับฉะนั้นการลดความเร็วโดยใช้มอเตอร์ regen ไฟกลับเข้าไปในแบตเนี่ยมันจะเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานก็คือประหยัดไฟได้มากขึ้นนะครับรถบางรุ่นเนี่ยเหยียบเบรก มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการปั่นไฟกลับเข้าไปด้วย แต่รถบางรุ่นเนี่ยเหยียบเบรกมันก็ใช้เบรกจริงๆนะฉะนั้นตรงจุดนี้ แต่ละคนที่ใช้ก็ต้องไปสังเกตรถของเราเองว่ามันเป็น ลักษณะไหนนะครับจะได้ใช้งานได้ตรงตามประสิทธิภาพให้มากที่สุด
อย่างนี้ ถ้าเป็นเจ้าของรถซื้อรถมาเราจะรู้ได้ไงสังเกต เราถามกับโชว์รูมเลยได้ไหมเขาจะตอบเราได้ไหมครับ
ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะตอบหรือเขาอาจจะ ผมคิดว่าส่วนใหญ่ถ้าเขาเข้าใจตัวรถอยู่แล้วฮะหมายถึงแต่ละโชว์รูมก็ต่างกันนะอันนี้ผมก็บอกเป็นตัวแทนทั้งหมดไม่ได้นะฮะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยลองไปสังเกตจาก
อืม หน้าจอเราเอง
พี่ๆเพื่อนๆถ้ายังไม่ได้รถนะก็คือสังเกตจากพี่ๆเพื่อนๆหรือผู้ใช้ที่เขานำไปใช้แล้วจริงแล้วก็ทดสอบมาให้ดูไม่ว่าจะเป็นทั้งช่องทาง
หรือเปล่า ครับ
YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์จะมีผู้ใช้ค่อนข้างเยอะพอสมควรละปัจจุบัน
อืม
ก็จะมีคนมาแชร์แบ่งปันในโลกโซเชียลด้วย แล้วก็กลุ่มพี่ๆ
ครับ
เพื่อนๆน้องๆที่เขาใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีการมาแบ่งปันข้อมูลตรงนั้นอยู่แล้ว
ครับ
แนะนำให้เข้าไปในกลุ่มของรถ รุ่นที่คุณสนใจ เช่น เนต้าก็เข้ากลุ่มเนต้า EV Thailand อะไรเงี้ยนะฮะ BYD ก็จะมีกลุ่มของเขา
ครับ อืม ครับ
โอราก็จะมี MG ก็
ครับ
มีแทบจะทุกค่าย แล้วก็ดูว่าประสบการณ์การใช้ของแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เป็นยังไงพี่
อืม
ใช่ ฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้แล้วว่ารถของเราเนี่ยเหยียบเบรกมันปั่นไฟเข้าไปในแบตมากขึ้น
อืม
ก็คือ เราจะมีการสูญเสียพลังงานได้น้อยกว่าชาวบ้านแหละง่ายๆนะ
อืมเพราะ
แต่ข้อสำคัญคือถ้ารถสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วคงที่ไปได้เรื่อยๆแบบนั้นจะดีสุด
อืม
ถ้าเทียบเคียงกัน กับการ วิ่งไปเร็วๆแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็วิ่งต่อเร็วๆแล้วก็หยุดแบบนี้จะเปลืองพลังงานมากกว่า
มันคล้ายๆรถน้ำมันสันดาปนะครับเพราะว่าการออกตัวเนี่ยเป็นช่วงที่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสิ้นเปลืองพลังงานมากที่สุดครับ
เหมือนกันครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่าออกตัวจากความเร็วเป็นศูนย์เนี่ย
อืม
คุณต้องเอาชนะความเฉื่อยของตัวรถคุณออกไปก่อน
ยังไงก็เปลืองนะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือสันดาป
อ่า ใช่ครับเหมือนกันเหมือนกันจนกว่าจะได้ความเร็วที่คุณต้องการมันถึงจะ cruise หรือว่าวิ่ง
อืม
วิ่งประคองความเร็วนั้น
อืม
อีกอย่างก็คือระบบที่ใช้การควบคุมความเร็วอย่างเช่น Adaptive Cruise Control ถ้าเกิด
อืม
รถเขามีเนี่ย ถ้าเกิดลองใช้แล้วเนี่ยช่วงที่ลดความเร็ว ให้สังเกตว่ามันมีการ regen ไฟกลับหรือเปล่าด้วยนะเพราะก็จะมีผลเหมือนกัน
ก็สังเกตจากหน้าจอแล้วนะส่วนใหญ่ทุกรุ่นรถไฟฟ้าจะมีหมด
ก็สังเกตจากหน้าจอ ใช่ครับใช่ครับ
ว่าตอนนี้เขากำลังเจนไหมเขากำลังใช้พลังงานจากแบตออกไป
ใช่ครับใช่
ดูได้ครับ
ดูได้ครับ จะเป็นทั้งแบบกราฟอาจจะมีกราฟตรงหน้าจอให้ดูว่าตรงนี้
อ่า แล้วแต่รูปแบบการแสดงผล
ใช่ครับอาจจะเป็นแบบถ้าเวลาใช้พลังงานก็คือขึ้นเป็นกราฟสีแดงขึ้นด้านบน
อืม
ถ้าเกิดเป็นการปั่นไฟกลับก็จะเป็นกราฟสีเขียวลงด้านล่างอย่างเงี้ยให้สังเกตตรงนั้นด้วยเวลาเราใช้พวกระบบพวกช่วยเหลือการขับขี่นะ
อ่า อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีกันนะแต่ถ้าไม่มีกันก็คือเราอาจจะใช้เป็นการขับปกติด้วยตัวเราเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้ามันสามารถที่จะ เรากะระยะแล้วเนี่ยเรายกเท้าจากคันเร่งแล้วรถมันลดความเร็วแล้วเรากะระยะเป็นพอแล้วเนี่ยต่อไปคุณจะใช้เบรกค่อนข้างน้อยลงนะจะใช้ตรงช่วงที่ใกล้ๆหยุดนี้ฮะ เพราะเราจะเริ่มกะระยะได้ละระดับของความ หนักเบาของการ regen เนี่ยก็มีผลกับความหน่วงนะ
อืม
ครับบางคนอาจจะ ต้องใช้เวลา สักพักใหญ่ๆเลยกว่าจะชิน
ให้ถึงจะคุ้นชิน
ใช่
ครับ
ครับ
อืม
ทางเรียบก็ประมาณเนี้ยพยายามวิ่งด้วยความเร็วคงที่ถ้าเป็นไปได้
ครับ อ่า
อย่าพยายามแบบเร่งเร็วๆแล้วเบรกหยุด
อ่า
เร่งเร็วๆอีกแล้วก็เบรกอย่างนี้เปลืองแน่นอนนะ
อืม คือ smooth ที่สุดแล้วกัน
ถ้าขับ smooth smooth เนี่ยยังไงก็น่าจะประหยัด
ตอนนี้มาเรื่องทางขึ้นลงเขาครับ
อ่า ขึ้นลงเขาเนี่ยทางขึ้นเขายังไงก็เรื่อง
ก็กิน
กินไฟแน่นอนรถน้ำมันก็กิน
อ่า เมื่อมันก็กินวัวกินกว่าด้วยเพราะว่ามันต้องเรียกพละกำลังเรียกรอบเรียกต่าง
ใช่ครับ ใช่มันเรียกรอบเรียกอะไรใช่ถ้าวิ่งด้วยความเร็ว เหมือนกับเกียร์หนึ่งนะเกียร์ชันอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ
ๆใช่รอบสูงตลอดเลย
ต้องเอา torque ใช่ใช่ รถไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับเพราะจริงๆมันก็คือถ้าเราคิดง่ายๆนะเราวิ่งทางเรียบมันใช้พลังงานเท่านี้
อืม
พอเราวิ่งทางชันเนี่ยมันจะมีแรงดึงจากแรงโน้มถ่วงของโลกเองนะฉะนั้นเราต้องวิ่งต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นไปยังไงก็เปลืองไฟนะครับ
อ่า อ่า
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราขับขึ้นเขามันเปลืองไฟแล้วเนี่ย หลายคนก็อาจจะคิดว่าแบตเตอรี่ฉันเหลือน้อยเนี่ย
อืม
ฉันก็ไปเติมบนเขา
แต่ไม่เต็มอ่ะ
เออเติมให้เต็มบน
ผมก็มีความคิดครั้งแรกที่ผมไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับพี่ติ๊ก เติมจัดเต็มเลยไหนๆเราเอากันเหนียวเต็มไว้ก่อนซึ่งเป็นความคิดที่ผิด
ก็ไม่เชิงผิดนะแต่ว่ามันก็จะทำให้การขับขาลงเนี่ย
ไม่ไม่ได้ อ่า
ประสิทธิภาพลดลง
ไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพของความเป็นรถไฟฟ้า
ใช่ครับเพราะว่าข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าถ้าเกิดเทียบกับรถยนต์น้ำมันก็คือขาล งอ่ะถ้าคุณใช้รถน้ำมันเนี่ยคุณต้องพึ่งเบรกอย่างเดียวเลยนะ
อ่า
อ่ะเบรกกับ
เชนเกียร์
ใช่เบรกกับเกียร์ใช้เครื่องยนต์มาช่วยแล้วก็ใช้ทั้งเบรกกับเครื่องยนต์มาช่วยควบคู่กัน แต่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย คุณใช้ความสามารถของมอเตอร์ในการ ปั่นไฟกลับเข้าไปในแบต ใช่ไหมครับอย่างที่เราอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือรถมันก็จะลดความเร็วแหละ โดยที่ ไอการที่เราวิ่งลงเขาแล้วก็ ผลิตไฟกลับเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นการ save จานเบรกผ้าเบรกไปด้วยพอเราใช้น้อยลง
ใช่
นะฉะนั้นการที่ชาร์จเต็มบนเขาเลยเนี่ย หมายความว่าไงหมายความว่าแบตเตอรี่มันเต็มแล้วไงคุณก็ชาร์จกลับเข้าไปไม่ได้
อ่าต้องพึ่งเบรกอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ใช่คราวนี้คุณจะพึ่งเบรกมันก็จะไม่ต่างกับรถน้ำมันแล้วนะฉะนั้นก็ถ้าอยู่บนดอยอ่ะก็ไม่ต้องชาร์จเยอะนะชาร์จแค่
อ่า
กะระยะว่าเราต้องวิ่งลงอีกเท่าไหร่แล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องชาร์จให้มันเต็มเพราะคุณ
พูดง่ายๆก็คือเราต้องเหลือพื้นที่ให้มันเจนไฟกลับไปเก็บไว้ด้วย
ใช่ครับต้องเหลือพื้นที่ใช่ใช่ใช่
อืม
ส่วนใหญ่ชาร์จแค่ครึ่งหนึ่ง60%ก็พอละลงไป ตีนเขานี่อาจจะได้ไฟกลับมาเพิ่มด้วยซ้ำนะ
อ่า ก็ขึ้นอยู่กับความคุ้นชินกับตัวรถด้วยแหละนะครับแล้วก็เส้นทาง
ใช่ครับ
ก็ต้องเน้นด้วยไม่ใช่ว่าจะไม่เบรกเลยแล้วมันไม่ปลอดภัยอันนี้ก็ไม่ควรทำนะครับ
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันก็ควรอยู่ในบนพื้นฐานความปลอดภัยในการขับขี่
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถที่จะกะระยะได้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่า
อืม
บางครั้งขับลงเขาแทบจะไม่ต้องแตะเบรกเลยด้วยความปลอดภัยนะนี่คุณต้องประเมินเส้นทาง
อืม ครับ
ให้เรารู้เองด้วยว่าลักษณะแบบนี้ยังปลอดภัยอยู่นะ แล้วมันก็จะประหยัดพลังงานค่อนข้างเยอะ
โอเคนี่แหละครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเทคนิคข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับต้องอันนี้เรียกว่าต้องได้รับ ความเขาเรียกอะไรข้อมูลตรงนี้จากคนที่มีความชำนาญการ และใช้รถไฟฟ้ามาบ่อยๆแล้วเจอมาในหลายยี่ห้อเขาถึงจะรู้ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าบางทีอย่างพวกเราส่วนใหญ่ที่ใช้งานกันก็คือชาร์จเต็มวิ่งเต็มเหนียว เวลาลง ก็คิดว่าเบรกการเบรกคือการช่วย gen แต่จริงๆแล้วมันอาจจะสูญเสียไปกับพลังงานความร้อนเฉยๆเลยโดยที่ไม่สามารถเอาพลังงานนั้นมาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็สิ้นเปลืองไปเฉยๆครับก็ขอบคุณพี่ติ่งมากเลยครับสำหรับ
ใช่ครับ
ความรู้ดีๆอย่างนี้ครับผม
ด้วยความยินดีนะครับพี่เทพ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ